สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนาพิจิกราศีพิจิกเนาะให้ผลในช่วงของ 3 เดือนนะครับก็คือเมษาจนถึงมิถุนายนนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ <coughs> คลิปนะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับก็เพราะฉะนั้นเราก็ ดูอย่างมีสติเนาะนะครับในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับเป็น vice versa นะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดแปะไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับตัวด้วยนะครับ ในช่วงนี้เราอาจจะมาแค่ดวงรายไตรมาสก่อนนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้เนาะนะครับแต่จะพยายามหาเวลามาเจอทุกท่านให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ โอเคในส่วนของชาวพิจิกเนาะก็ต้องบอกว่าดีมากเลยแหละเพราะว่าดาวการเงินแล้วก็ดาว โชคลาภนะครับ โภคทรัพย์อะ มาอยู่ในเรือน ปัตตนิคือเรือนคู่ครองนะครับก็ต้องบอกว่า ดีมากครับดีมากจริงๆนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นอีกราศีที่ฟื้นเลยแหละฟื้นจริงๆนะครับในหลายๆลัคนาราศีนะครับก็คือพอมีการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสทีหนึ่งนี่ก็ จริงๆในช่วง7ปีเนี่ยชาวพิจิกก็จะเจอการเปลี่ยนแปลงที่แบบ น่าจะเบากว่าพฤษภนะแต่ว่าเบาสุดหนักสุดกว่าพฤษภนะ แต่ว่าจะเจอน้อยกว่าแบบบางราศีนะครับที่แบบเขาต้องมาตั้งทับรักอะไรเงี้ยแต่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเล็งรักหมดเลยแล้วรอบนี้เป็นดาวพฤหัสที่มาเล็งรักแล้วเป็นดาวการเงินด้วยนะครับรับเรื่องดีๆไปได้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าในช่วงการเปลี่ยนแปลงแรกๆเราต้องบอกก่อนว่าในช่วง1ปีเนี้ยมันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะด้วยความเป็นดาวพฤหัสอ่ะ1ปีเขาย้ายทีนึงนะครับเขาก็จะมีช่วงที่เดินเดินแบบเต็มที่เต็มสูบเลยอะครับ อยู่4เดือนแล้วก็จะเป็นช่วงพักไปอีก4เดือนแล้วก็จะเดินเดินหน้าเต็มที่อีก4เดือนนะครับซึ่งในช่วง1ปีนี้กอบโกยให้เต็มที่ครับต้องบอกแบบนี้เลย นะครับอ่ะมาดูกันว่ากอบโกยอะไรกันบ้างอย่างที่บอกก่อนนะครับว่าไพ่ Death กับไพ่ Three of Cups คนที่ อย่างแรกก่อนนะอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจในเรื่องของไพ่ Death นะครับเพราะไพ่ใบคู่กันคือ Three of Cups สิ่งแรกก่อนเลยช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายเนี่ยโดยมีความรู้สึกว่าหลายๆคนเบื่อ <laughs> เบื่อ หรือไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง เหมือนรู้ลึกๆว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างโดยที่ไม่เกี่ยวกับดาวคือบางคนอาจจะไม่เคยดูดวงหรือดูที่เป็นโหราศาสตร์ไทยเนาะแต่พอ มีในหัวอยู่แล้วอะหรือมีบางอย่างที่รีมายตัวเองอยู่ตลอดว่ามันน่าจะมีบางเรื่องเกิดขึ้นซึ่งก็มีจริงๆแล้วคุณทำให้คุณเบื่อ อาจจะด้วยการใช้ชีวิตกิจวัตรเดิมๆของคุณด้วยเบื่อ แต่ในอีกมุมนึงโดกลับมองว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงซะส่วนใหญ่แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี นะครับเพราะมี3ถ้วยมาด้วย นะครับซึ่งถามว่าเปลี่ยนแปลงดีทันทีไหมก็ต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะนะครับ หลายๆคนส่วนใหญ่ที่ ดูมองว่าเป็นปัญหานะ คือ The World ขึ้นมา The World นี่บอกว่าชาวพิจิกก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่เก็บเนื้อเก็บตัวซะเยอะ ไม่ค่อยออกสื่อหรือบางทีอาจจะอยู่ในโลกที่มุมมืดของตัวเองแต่ว่ายังไม่รู้วิธีที่จะขยับขยายตัวเองมากกว่า ในบางคนก็ต้องบอกว่าถ้าดูในเรื่องของธุรกิจ2ธุรกิจ3ไว้ดูได้เลยนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสยังทรงคุณให้กับคุณอยู่ นะครับหรือในช่วงที่ ดวงมันเปิดอะต้องบอกแบบนี้ว่าดวงเปิดจริงๆแต่ว่าก็จะมีเรื่องท้าทายชาวพิจิกอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ ปัญหาส่วนใหญ่มันมาจากการที่ชาวพิจิกกังวลไปก่อน สิ่งนึงที่เห็นเลยคือความกังวลน่ะมันทำร้ายคุณเองนะ หรือบางที ความคาดหวังมันเยอะไป พอคุณอาจจะไม่ได้ฟังจากช่องโดแล้วมาฟังจากช่องอื่นบางทีก็บอกว่าเดี๋ยวก็ดวงดีขึ้นนู่นนั่นนี่แล้วคุณอยากไปเร่ง หรือต่อให้ไม่ต้องดูก็ได้ในสิ่งหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าหลายๆคนที่เป็นชาวพิจิกอะรู้สึกว่าอยู่ติดกรอบเยอะไปนิดนึงอยู่ติดกรอบจนบางทีเราไม่สามารถที่จะมองทิศทางอื่นลู่ทางอื่นหรือเหมือนแบบอยู่กับแบบนี้พอละอยู่ตัวละสบายใจละแต่ในขณะเดียวกันน่ะ ไม่ได้มองถึงผลลัพธ์ อันนี้ระวังนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นผลเสียกับคุณด้วยในช่วงนี้เนาะเพราะบางถามว่า บางอย่างก็ยังส่งผลกับคุณอยู่นะครับมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่า ดาวย้ายแล้วมันอันนี้ทั้งหมดหรอกมันก็มีเรื่องอื่นที่จะต้อง concern ด้วยเหมือนกันนะครับในเรื่องของงานก็ต้องบอกว่าจัดการได้ดีขึ้นนะครับจัดการได้ดีขึ้น แต่จะมีอะไรที่มัน challenge คุณมากขึ้นเหมือนกันนะครับในช่วง3เดือนนี้เนาะอ่ะมาดูเรื่องการงานเนาะเป็นยังไงบ้าง The Emperor นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศดีมากนะแล้วก็บางคนที่มีแผนในเรื่องของการเรียนต่อนะครับถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาบอกเลยว่าดีขึ้นนะครับแต่ใช้เวลาหน่อยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ดีแบบปุบปับทันใดหรอกมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมันไม่ใช่ว่าอุ๊ย ตะลึมบึ้มบั้มมาเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อ่ะโอเคเพิ่มอีกใบหนึ่งให้จริงๆด้วยก็คือมีทั้ง8ไม้เท้าอย่างแรกก่อนเลยงานของคุณส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการแก้ปัญหา8เหรียญในอีกต่างหากหรือมันเหมือนกับว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะไม่งั้นนะมันไปต่อไม่ได้ครับในเรื่องของเนื้องาน บางคนอย่างที่โดบอกว่าบางคนอาจจะเป็นการเริ่มธุรกิจจ็อบ2จ็อบ3อะไรของคุณนะแต่คุณค่อยๆมองมากกว่าคุณไม่ได้แบบโพงพางที่จะมองอ่ะ ไม่ใช่คิดปุ๊บทำเลยอย่างเงี้ยจะไม่ขนาดนั้นนะครับจะไม่ขนาดนั้นนะครับ โอเค การเงินเนาะนะครับ Three of Swords ขึ้นมา อย่างที่บอกว่าในหลายๆคนเนาะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ดาวการเงินอะเล็งตัวก็จริง แต่ว่าบางอย่างยังต้องระวังอยู่ ซึ่งก็มีจริงๆครับ มีในเรื่องของ เดี๋ยวนะ บางคนที่คิดจะในเรื่องของการปิดหนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่ามีนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ในเผชิญเรื่องคดีความหนี้สินอะไรมา ก็ต้องบอกว่าแก้ได้ แก้ได้ นะครับ ในอีกมุมนึงก็ต้องบอกว่าระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงสูงมาก หรือหมดไปกับของกิเลสตัณหานะครับ หรือของบางทีที่แบบ รู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก เดี๋ยวใช้คำนี้ดีกว่า <laughs> รู้ว่า CF มาแล้วอาจจะไม่ได้ของแท้นะครับ ก็ยังเต็มใจให้เขา เต็มใจเสียให้เขาอะ <coughs> แนะนำนะ ถ้าจะรู้สึกว่าต้องเสีย แนะนำว่าให้ซื้อของอะไรที่ อาจจะเป็นการ ให้กับคนยากไร้อะแก้เคล็ดไปเลย น่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่า นะครับ ความรักนะ ขออนุญาตรวบทุกคนโสดและคนมีคู่ในไพ่เซตเดียวFour of Swords ขึ้นมา The Chariot The Fool สำหรับคนโสดเนาะ โดมีความรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมาก เมื่อก่อนน่ะอาจจะเป็นการที่ Nine of Swords โอ้ King of Swords ด้วย ก็คือว่าในหลายๆคนน่ะก่อนหน้านี้ถ้ามีคนมาจีบอะโดมีความรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้สแกนดีมากพอ มันก็เลยกลายเป็นว่า มาปั๊บฉันจีบเลย มาปั๊บฉันจีบเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วพอถึงเวลาปั๊บ เฟล พอหลังจากนี้มันกลายเป็นว่าคุณจะสแกนคนมากขึ้น ใครอยากเข้ามาก็เข้ามานะ แต่ฉันไม่รับ ไม่รับในที่นี้หมายถึงว่า ไม่รีบรับมาพิจารณา คุณต้องพิสูจน์มากกว่าเดิมแน่ๆ เพราะว่าฉันผ่านการเสียอกเสียใจมาค่อนข้างเยอะ หรือฉันผ่านความเฟลบางอย่างมาค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับคนมีคู่ อย่างแรกก่อนเลย อาจจะมี long distance อย่างที่สองโดยมีความรู้สึกว่าปากเสียง ปากเสียงจริงๆ ไม่ใช่ปากเสียนะ ปากเสียงจริงๆ เพราะว่าไม่รู้ฝั่งไหนแหละ แต่คือมีปากมีเสียงกันแน่ๆ <laughs> ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันมีจริงๆนะครับ ในอีกเรื่องของอีกบุคคลหนึ่ง แต่โดยมีความรู้สึกอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่แบบไม่ค่อยเห็นด้วยกับการคบกัน ค่อยมาดูกันรายละเอียดอีกทีนึงนะ หรือจะมาดูส่วนตัวก็ได้นะ ว่าเป็นกรณีไหนกันแน่นะครับ สุขภาพเนาะ สุขภาพระวังเรื่องโควิดครับ แล้วก็โรคตาม โรคทางพันธุกรรมอะไรเงี้ยมีนะครับ ผ่าตัดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็กระดูกและฟัน มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของกระดูกข้อกันหมดเลย น้ำในข้อเสื่อมหรือเปล่า เช็คนิดนึงนะ แล้วก็กระดูกกับฟันทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะ ไพ่ Oracle 4 ใบนะครับ อยากบอกอะไรชาวพิจิกบ้างนะครับ เป็น2ลัคนาราศีสุดท้ายที่ดูต้องขออภัยจริงๆครับเพราะว่าเราก็ทำงานนานเนาะทำงานเพลินแล้วเราก็ลืมไปเลยว่าอ้าวยังเหลืออีก2ราศีนี่เนาะ <laughs> มีอะไร empowerment cash your breath นะครับ โอเค โฟกัสเป้าหมายตัวเองหน่อยครับ ในช่วง 3 เดือนนี้นะพอไพ่ขึ้นมา2ใบติดเลย Let Love Be Your Beacon นะครับถ้าคุณรู้จักที่จะ concern ในเรื่องเป้าหมายมี goal ของชีวิตชัดแล้วอะ รอมันให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมเถอะนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเถอะ จุด peak ที่สุดของคุณกำลังมา จุด peak ที่ดีที่สุดของคุณกำลังมานะครับอย่างที่บอกว่าดาวเคลื่อนอะ มันก็ดาวเรื่องของดาวแต่ชีวิตเราอะ จังหวะมันเลือกไม่ได้มันเลือกไม่ได้ว่าคุณจะโชคดีที่สุดเมื่อไหร่ คุณจะ drop ที่สุดเมื่อไหร่ เตรียมพร้อมไว้เถอะนะครับ เพราะว่า ชาวพิจิกส่วนใหญ่ที่โดรู้จักด้วยความที่เป็น ลัคนารูปสัตว์ด้วยเนาะ เขามีความแปลกเขามีความ unique กว่าชาวบ้าน ซะเยอะ ที่เก็บมานะที่เก็บสถิติมาบอกเลยว่าคุณมีความ unique กว่าชาวบ้านเยอะ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า ชาวพิจิกขอโทษชาวพิจิกนะครับทำได้ในทุกๆอย่าง เพียงแค่การวางมาดของคุณ เพียงแค่การวางมาดของคุณการไว้มาดการอะไรใดๆก็ตามของคุณ มันทำให้คุณดู อยู่เหนือคนอื่นๆโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงเยอะ เพราะคุณยืนได้ด้วยตัวเองตลอดเสมอครับไม่ว่าใครจะดีหรือจะไม่ดีกับคุณพยายามช่วยเหลือ support คุณใดๆอะไรใดๆก็ตาม ไม่มีผลเลย เท่ากับการที่ชาวพิจิกออกแรงด้วยตัวเองเท่านั้น แข็งแรงมากแข็งแรงมากครับ ล่าสุดก็ถามว่ามีลูกดวงที่เป็นชาวพิจิกเหมือนกัน นะครับก็ เท่าที่อ่านดวงไปให้เขาฟังแล้วพอเจอตัวตนของเขาจริงๆสุดยอดเนาะยืนด้วยตัวเองเลย แล้วเป็นคนเก่งที่ในสายงานโดด้วยนะก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่สายแบบมูเตลูไม่ใช่สายที่เป็น ทางการศึกษา เป็นชาวพิจิกเหมือนกันซึ่งรู้สึกว่าโอ้คนนี้น่าสนใจจังเลยนะครับหมายถึงพอได้ในส่วนของการดูดวงด้วยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่ามีดีเทลดวงที่ค่อนข้างดีนะครับขอบคุณมากนะครับชาวพิจิกครับในช่วง3เดือนนี้นะครับเตรียมความพร้อมให้ดีเถอะนะครับมันเป็นช่วงเวลาของคุณนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็โชคดีในเรื่องของชีวิตส่วนตัวและความรักนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ